ตอนที่สิบหกและตอนที่สิบเจ็ดนะครับผม ได้ยินที่ฉันพูดใช่ไหม หลังจากนี้ฉันจะปิดไฟ และไม่ต้องกลัว อืม แสบตา ซซอมบี้ ซอมบี้
หนีแล้ว
หนี นายจะฆ่าเราหรือยังไง เราอยู่ในรถนะ พวกเรายังไม่ตาย เออ
ไม่นะเวยเลย ไม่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 อย่าเข้ามา
อย่า อย่ากินฉันนะ ได้โปรด เสี่ยวชิง ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยเสี่ยวชิงด้วย เสี่ยวชิง พี่ชายช่วยเสี่ยวชิงด้วย พี่ชาย พี่ขอโทษ ตอนนี้พี่ดูเหมือนปีศาจไม่แปลกหรอกที่เธอจะกลัวน่ะ พี่รู้ว่าเธอกลัวมากแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง พี่มันช่างไร้ประโยชน์จริงๆหืม พี่ชาย พี่ชาย ใช่จริงๆด้วย พี่ชาย พี่อย่าจากเสี่ยวชิงไปไหนอีกนะ เสี่ยวชิงจะเป็นเด็กดีค่ะ เสี่ยวชิง พี่ขอโทษ พี่จะไม่ทิ้งเสี่ยวชิงให้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว พี่ชายจะไม่จากเสี่ยวชิงไปไหนอีกแล้วนะ โทษทีนะ ฉันไม่ได้อยากขัดขวางการเจอกันหรอกนะ แต่ดูนั่นก่อนสิ ไม่คิดว่าคนพวกนั้นดูแปลกๆบ้างหรอ คัน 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 ดูนั่น ชายคนนั้นเขา ฝากเธอหน่อย ตกลงระวังตัวด้วย พี่ชาย เป็นยังไงบ้าง เนื้อ กินเนื้อ อะไรนะ อยากกินเนื้อ ระวัง เขากลายพันธุ์ไปแล้ว นายรีบหลบไปก่อน ตกลง เร็ว ไปหาที่ซ่อน หิวมาก มันอึดซะจริงๆ ขอโทษทีนะ ฉันคงต้องฆ่านาย พักผ่อนซะเถอะ มีการกลายพันธุ์มากเกินไป ฉันต้องตามเสี่ยวชิงและคนอื่นๆไป ไม่ ช่วยด้วย ใครก็ได้ ไม่อยากตาย ฉันไม่อยากตาย ใครก็ได้ช่วยด้วย เป็นแบบนี้ได้ยังไง ก็เด็กสาวคนนั้นกินไปแล้ว เธอไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่หว่าหืมเสี่ยวชิง เธอชื่อว่าเสี่ยวชิง ฉันไม่อยากตาย ชช่วยฉันด้วย ช่วยช่วย ช่วยแกเหรอ อย่างแกไม่มีค่าพอหรอก ไอเดรัจฉาน กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ